ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนสเปรย์กำจัดแมลงแสนอันตราย ว้าวอร่อยจังเลย
ว้าวอร่อยจังเลย ไม่นะยุงนี่นะ
โอ้โอ้ย
ยา
โอ้ยเอ้ย
ออกไป
ไปเลยเจ้ายงออกไปนะ
ฮ่าฮ่าสุดยอดนักล่ายุงผู้กำจัดยุงได้ทุกตัว ฮ่าฮ่า ภารกิจเสร็จสิ้นและยินดีครับ
ว้าว เย่ไม่มียุงอีกต่อไป กินกันเถอะ
ว้าว
ปวดท้องจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท้องของฉัน ช่วยด้วย
ในอำเภอลาบราดอร์เด็กๆเหมือนโดนวางยาค่ะ
โอ้
ว่าไงนะ
โอ้
ยาพิษเหรอ
เออ
โอ้
งูพิษนี่ อะไรนะไม่ใช่ฉัน
หยุดอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
นะเดี๋ยว เฮ้ยจ้ะ เนี่ย
เหรอ
ดูเขี้ยวใหญ่ของเรานี้สิ เธอต้องกัดเด็กแน่ๆ
อ๋อ อืมเออโดบี้นี่งู king rat snake
นี่งู king rat snake ไม่มีพิษจ้ะ
ผมขอโทษครับ
ไม่มีบาดแผลบนตัวฉันว่าไม่ใช่สัตว์มีพิษทำร้ายพวกเขาค่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะสัตว์ แล้วเพราะอะไรล่ะ ตรวจสอบที่เกิดเหตุกันเถอะ โอ้โห นั่นกินอะไรอ่ะ เหรอ ฮะ อ๋อ ยุงเยอะจังเลยนะ เด็กๆเธอใช้สเปรย์กำจัดแมลงหรือเปล่าอ่ะ
ที่นี่มียุงเยอะมากฮิปโปน้อยจึงช่วยเรา
ฮะชิว เค้กมีกลิ่นเหมือนสเปรย์กำจัดแมลง
สเปรย์กำจัดแมลงเป็นพิษนะพวกเธอต้องได้รับพิษจากเค้กที่เคลือบด้วยสารกำจัดแมลงแน่เลย ไม่นะมันอันตรายมากหากเด็กใช้สเปรย์กำจัดแมลงรีบตามหาฮิปโปน้อยเร็ว
ฮ่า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 ที่นี่ไม่มียุงแล้ว
ฮิปโปน้อย
เจ้าฮิปโปน้อย เจ้าฮิปโปน้อย เจ้าฮิปโปน้อย
อ๋อ
เจอเขาแล้ว เนี่ยนี่ไงฮิปโปน้อย
ผมแฮมสเตอร์ครับ
โอ้ย ขอโทษจริงๆผิดคนครับ เฮ้ เออ เฮ้ เออ เออ ร้อนจังร้อนจัง
ฮะ กินอะไรเนี่ย
กลิ่นหางของผมไม่
และสเปรย์กำจัดแมลง ตรงนั้น
โอ้ โอ้โอ้โอ้ท้องของฉัน
ตรงนั้น
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย
โอ้ ท้องของฉันท้องของฉัน
ไม่นะ
ฮิปโปน้อย ฮิปโปน้อย รีบพาไปหาหมอเร็ว
เฮ้ยจ้ะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆสเปรย์กำจัดแมลงมีพิษควรใช้อย่างระมัดระวัง และหากต้องใช้สเปรย์กำจัดแมลงให้รีบออกจากพื้นที่หลังจากฉีดพ่น เปลี่ยนเสื้อผ้าและล้างมือให้สะอาด อีกอย่างไม่ควรฉีดพ่นใส่คนหรืออาหารเพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นและตัวเองได้โปรดจำไว้ให้ขึ้นใจล่ะ
ห้อง